สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
เห็นชอบดอกสวยๆนะมันก็เลยเก็บมา
วันนี้พาหลานมาเที่ยวอีกแล้วนะคะ
ดอกสวย
มาเที่ยวเดินเล่นออกกำลังกายนะคะ
ยาย
มาชมธรรมชาตินะคะ
ถ้าหมาที่ดุมันมา
มาชมป่านะคะ
ให้เรานิ่ง
ป่าริมแม่น้ำยาวนิ่ง
แล้วถ้ามันยังไม่ไปสักที
เดี๋ยวมัน
นานตั้ง1 ชั่วโมงแล้วมันไม่ไปสักทีอ่ะ
แล้ว เราก็ค่อยๆค่อยๆย่องอย่าวิ่งนะ ถ้าวิ่งแล้วมันวิ่งตามเลย
ถ้าใกล้ถึงถ้า
ว้าย ต้นนี้มันเป็น
มาวินพูดปุ๊บหมาอยู่ด้านหน้าพอดีเลัย
ม นไม่ใช่กล้วยเน่านะลูก มันเป็นกล้วยอะไรนะ
กล้วยตานี
ฮะ
กล้วยตานี
กล้วยตานีเหรอ
ใช่กล้วยตานี
เดี๋ยวยายลองจับดูสิ
ยายลองเด็ด
ไม่มันแข็งอยู่ แข็งมากมันแข็งมาก
แข็งเหรอ ไหน อยากลองจับอ่ะยายเด็ดลงมาให้มันจับ
มันแข็งมาก มันแข็งลูก
เฮ้ย
มันยังไม่สุก
กล้วยอะไรอ่ะ
มันยังไม่สุกลองจับดู ลองเอาไปกินที่บ้านดู
ยาย
พอแล้วเอาอันเดียวพอแล้ว
เด็ดมาให้น้องหมี
แบ่งกันเอา มากินที่เราลองเอาไปกินที่บ้าน กิน
มันกิน
มันกินได้เหรอ
กล้วยยางกินไม่ได้
มันเป็นกล้วยมันน่าจะกินได้ยายว่ะ
กินไม่ได้ยาย มันคือกล้วยยาง ใช่
กล้วยโชว์เหรอ
น้องมีจะเอาไปทดลอง
เออไปทดลองดูเอาไปเล่นนะ
เอาไปทดลองวิทยาศาสตร์ ครูสั่งให้เอากล้วยเน่ามาโรงเรียนก็เอากล้วยเนี้ยมาเพราะครูไม่ได้ห้ามว่าเอากล้วยเสียเลยมา
ครูให้เอากล้วยเน่าเหรอไปทดลองอะไร
อะไรเนี่ย
ไม่หรอกมาวินพูดมั่ว
โอ้ อะไรอ่ะ
นี่ไงร้านค้าอยู่ตรงนั้น
ปะทุไง พี่เต้พี่คุณแน่นอนหรือว่าใครนั่นแหละ เอาปะทุมาเล่น แล้วมีเล่นอีกฟองเหมือนจะเล่นได้
โอ้นี่มันไม้ไผ่เหรอยาย
อืม
ไม้ไผ่ เหรอ
อืม
บ้า
ใช่
เฮ้ย อันนี้ แม่มีที่บ้าน ตอนนี้ ช่องยายเป็น
ยายอันนี้ของเขาเหรอไม่ใช่ของเราใช่ไหม
เกี่ยวกับถ่ายธรรมชาติเหรอ
ใช่
อันนี้เขาปลูกเองเหรอ
ยายมีตั้ง3ช่องปลูกเอง
ช่องผีกับ มีช่องผีด้วย
มีช่องผีด้วย
เนี่ย
เดี๋ยวยายจะทำช่องผีช่องหนึ่ง ตัวนี้ยังไม่อันนี้เดี๋ยวจะค่อยทำ
ยายทำได้กี่ช่องแล้วเหรอ
เพราะถ้ายายจะทำช่องอันนี้เยอะ ยายจะทำคลิป
ยายน้องมีเห็นช่องผีของยายแล้ว
ว่ายังไงฟังไหม
ฟัง
ว่าเป็นไงบ้าง
ยายพูดอะไรก็
ฮะ กลัวไหม
ใช่
กลัวตามยายไหม
ไม่กลัว
ไม่กลัว ไม่รู้สึกเสียงแปลกๆ
เอาก็ยายเล่นไง เราก็ต้องทำเสียงแบบนั้นแหละ
มาแล้ว
ไม่ปังแล้ว ทำช่องผีหลานยังไม่กลัวเลยนะคะ จะทำช่องอะไรดีนะคะ ช่องยายกับหลานเดินคุยกันน่าจะดี โอเคไหมน้องมิน มาวิน เราทำช่องยายกับหลานเดินคุยกัน
ไปเลย
เดินเล่นออกกำลังกายด้วย เดินตามริมแม่น้ำยาวนี่แหละ วิวมันสวยนะ
ตอนเนี้ยหมาดุไหม
ไปเลยอ๋อเขาปิดอะ ร้านปิด
อ้าว
มาเดินเล่นกับหลานก็ สบายใจดีนะคะ
ตอนไหน
มีความสุขมากๆ หลานก็ช่างพูดช่างคุยนะคะ
ร้านป้าแอนก็ บีบห้องเป็นว่าห้อง
เนื้อไปร้านป้าแอนเอาค่ะ
ยายเงียบมากหมาดุ
เงียบเงียบ
ดอกทองอุไรสวยจังเลย มาดูนี่ มาดูนี่ สวยมากๆ อยากจะได้ไปปลูกที่บ้านสักต้นเนาะ แต่ที่บ้านเรามันแคบอะ ปลูกไม่ได้ นนนนน ดูพระอาทิตย์นน น้ำตรงสะพานนี่มันลึกนะ
หืม เหรอ
ตกลงไปไม่ได้เด็ดขาดเลยแหละ
อืม
ขึ้นมาไม่ได้เลย มันลึกมาก ระวังนะหลานๆ ใครชวนมาเล่นอย่ามานะ ให้มากับยายเท่านั้น ดูสะพานกับระดับน้ำนะ
แข็งเลยเหรอ
ระดับน้ำสูงเหมือนกัน มาเดินชมริมน้ำไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆ ตอนเย็นๆนะคะ อากาศดีดีค่ะ นี่ดอกหญ้านะคะ ดอกหญ้าริมทาง กฐินริมทาง
อืมเก็บเลย
ธรรมชาติที่สุดค่ะ ไม่ได้เติมแต่งนะคะ
ทีนี้เอาถุงมานะ นี่ดอกผักบุ้งมั้ง
ไม่ต้องไปทำลายธรรมชาตินะคะ
อันนี้ดอกผักบุ้งลูก
ให้มันอยู่แบบนี้นะคะ
ถุงมานะทีนี้ ตกอะ
ดอกบุ้ง
ตกอะ
ดอกผักบุ้ง
เอาถุงมานะทีนี้
เดี๋ยวตอนเย็นเราไปอีก
แต่ว่ามันมีกระเป๋าจิ๋วไหม ยายเดี๋ยวจะไปตอนดึกด้วยเหรอ
ไปไหนตอนดึก
ยาย
ไปเดินทาง
ตอนดึกไปทำช่องผีเนาะ
อืม
ยายก็จะไปนะ
ตอนค่ำๆหน่อยใช่ไหม
ใช่ไปตอนเย็น
อืม
พี่เต้พี่คุณจะไปไหม
ไม่มา ต้องวันอาทิตย์ตอนเย็นนั่นพรุ่งอาทิตย์ตอนเย็นพรุ่งนี้ค่อยไป
วันนี้วันอาทิตย์นะ
อ๋อเออตอนเย็นรอพี่เต้มาก่อน
วันนี้วันอาทิตย์
หรือว่าวันนี้วันเสาร์
ความสุข
เดี๋ยวค่อยไปซื้อบ้านแล้วเนี่ย
ร้านไม่เปิด
ร้านปิดนะ เขาไปเกี่ยวข้าวมั้งร้านเขาไปเกี่ยวข้าว
ไม่เปิดเลยอ่ะ ยายพาไปซื้อได้ไหม
ได้เดี๋ยวขี่รถไป ซื้อเด้อ
เจอน้องโอ๊ค
ใช่ค่ะห้าว
น้องโอ๊ค
ไอ้เพลงยังไม่หายไป
ไม่หายหรอก น้ำลึกนะตรงนี้ ตรงนี้ลึกมาก
น้องโอ๊ค
น้องกบ
โดนอีกแล้วใช่ไหมน้องโอ๊ค อยู่ไหนไม่อยู่
ไม่อยู่กลางถนนเนาะ ไม่น่าจะมาอยู่กลางถนน
ยายเจอน้องโอ๊คอีกแล้ว
นอนนมาดูแพ แพอยู่ตรงโน้น แต่ลงไปไม่ได้นะลูก ห้ามลงเด็ดขาดนะ
เราก็จะถอย
ห้ามลงน้ำตรงนี้เด็ดขาด ถ้าอยากว่ายน้ำต้องไปว่ายที่สระ เพราะว่าสระนี่มันความลึกอะไรมัน เรารู้ไง แต่ถ้าเป็นแม่น้ำแบบนี้เราไม่รู้ว่าตรงไหนลึกตรงไหน เป็นน้ำวนบ้าง
เป็นกระทงไปแล้ว
เหรอ
ใช่กระทงน้องอบที่ย่อยสลายได้
เฮ้ยกระทงน้องโอ๊คเฮ้ยมันจะจมแล้วกระทงน้องโอ๊ค
นี่ไงกระทงน้องอบกำลังสลาย นั่นน่ะเห็นไหม น้องกำลังสลาย
มาดูกันว่าน้ำมันจะลึกแค่ไหน
เฮ้ยน้อง ว่ายังเห็นอยู่เลย
เฮ้ยลึกมากเลยอ่ะ
น้องอบย่อยสลาย
น้องโอ๊คหาย
เคยมีเด็ก จมน้ำนะคะ เพราะว่ากระโดดจากสะพานลงไปนะคะ แล้วไม่ขึ้นมาเลยนะคะ แต่ไม่ใช่ที่หมู่บ้านนี้นะคะ เป็นหมู่บ้านอื่นนะคะ น่าเสียดายเด็กนะคะ ไปแอบเล่นน้ำโดยที่พ่อแม่ไม่รู้นะคะ เด็กอายุประมาณ8 ขวบนี่แหละ ไป เล่นน้ำกับเพื่อนนะคะ เหตุเกิดเมื่อประมาณปีกว่ามานี่นะคะ เป็นเด็กหมู่บ้านอื่นนะคะ แต่ก็ ลำน้ำแม่ยาวนี่แหละนะคะ เดินไปเรื่อยๆนะคะ น้ำใสจังเลยนะคะ น้ำใสมากๆ สวยจังเลยค่ะ ธรรมชาติบ้านป่า ธรรมชาติชนบทนะคะ ธรรมชาติริมน้ำยาว สวยจังเลย เดินชมไปเรื่อยๆนะคะ ไปค่ะเพื่อนๆ ไปด้วยกันนะคะ เดินไปชมริมน้ำยาว
ชมวิววะ
เจ้า ขอบพระคุณเพื่อนๆมากๆนะคะ ที่เข้ามารับชมจนจบคลิป ถ้าคลิปนี้เพื่อนๆชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป และท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย Thanks for watching. See you. บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ